สวัสดีค่ะ สาวลาวเพชรบูรณ์มาแล้ว <laughs> มากินตำส้มเนาะจ้ะมื้อนี้เป็นซิมซังน้ำปลาร้าของสาวอีสานบ้านสาวเฉิมเนาะจ้ะซิมก็เอามาตำส้มแซ่บนัวปลาร้าแบบ แค่ดมกินแล้วน้ำลายแตก <laughs> มาเด้อมาเด้อมากินตำส้มกับซิมเด้อจ้า วันนี้ซิมก็กินกับข้าวเจ้า หรือข้าวสวยนั่นเองเนาะจ้ะเป็นปูนาดองจ้ะ กินอย่างนี้เด้อแซ่บซิมากินแบบ สาว สาวเข้าโอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆมาเด้อมาเด้อ อืม ครับจัง ซิมสั่งปลาร้าขึ้นมาเนาะจ้ะ สั่งมาสี่ขวด อืม ปลาร้าหอมหอม บ่เสียซื้อ หิวข้าวหลาย ผัก ผักบุ้ง กวางตุ้งฮ่องเต้ สลัด แล้วก็มีอันอย่างก็ นี่ อันอย่างก็ หัวไชเท้า มันบ่เป็นหัว มันเป็นแต่ใบ มันเป็นหัวก็มีเนาะจ้ะซิมบ่ได้ถอนออกมา มันกำลังออกดอกจ้ะ มาเด้อแซ่บๆ หิวข้าวหลายวะตักข้าวมาจนนะ ล้นจาน อืม อืม ลืมมัดผม ตำส้มมะกอกกับ หุงข้าวฮ้อนๆแล้วจ้ะ แซ่บ มันอีเป็นดอกแล้วเนี่ย หัวไชเท้า ลงหัวอยู่จ้ะ อืม เจริญอาหาร ปลาร้าขึ้นนะ เปิดดม โอ้ย น้ำลายแตก อืม อืม บ่ผิดหวัง อืม แซ่บ ผักปลอดสาร ปลูกกินเอง เป็นคนมักกินผักเนาะจ้ะ อืม ที่กินมือนี่กินประจำอยู่แล้วด้วยจ้ะ ลูกลาว เป็นคนลาว สะใจอู้เหลือแต่ปู ปูเอาไว้แทะตอนท้ายเนาะจ้ะ ฟินมาก ปูนาดองน้ำปลา ขอโทษขออภัยด้วยจ้า ฟินอีหลี เนี่ยมันเค็มๆ หอม ชิมใส่กระเทียมหอม แซ่บ มากมากค่ะปู ดูดอยู่หันเนาะสิมา ลองเบิ่งด้วยจ้ะ ตำส้มกับข้าวเจ้า ข้าวกับฮ้อนตำส้มกับเผ็ด สุดยอด ฮ่า ฮ่า แซ่บจัง ปลาร้านัว นัวครับ หอมหอม เหลือแต่ปูซึ่งไอ้ได้เล็ม นั่งดูดอยู่นะสิมา ดูดปู ดูดทีละขา เผ็ด แต่แซ่บมาก ครับ ก็ได้เอาปลาร้าขึ้นมาตั้งไว้ตรงนี้เนาะ อืม เกินไปกินข้าวเบิด ข้าวโคตรเยอะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวซื้ออีเลมปูก่อน หักทีละขามาดูดกิน เอา